พี่น้องกินข้าวป่ามื้อนี้ เราอยู่บ้านเวินปานะครับ ขอบคุณเจ้าของเถียงนานะครับผม เถียงนากับบ้านเฮานี่แหละ เวอร์ วัตถุดิบจากธรรมชาติใส่ลงไป น้ำปลาร้าอีสานผสมแซ่บนัวทั่วไทย หือไปทั่วโลก อยู่ไสกะแซ่บ ไปไสเขาเจ้าก็ถามแต่หาปลาแดก ดูดิ มาพี่น้อง ตำบักหุ่ง มื้อนี้กินข้าวป่าพี่น้อง กับข้าวปุ้นแซ่บๆ พี่น้องเอ้ย มันก็พี่น้อง เนี่ย แซ่บๆ จักคำกับคน เผ็ดๆ ซวงๆ กินไป พี่น้องเบิ่ง เป็นตาสะออนบ่ ยอดผักขา หน่อไม้ หน่อไม้นางดิน อร่อยมากเลย ดูดิ เนี่ย หน่อนางดินอร่อยมาก ปลาแห้ง ปลาเข็งแม่ไข่เขาว่า ดูดิ ไข่ปลาเข็งพี่น้อง ไข่ปลาเข็งกับตำบักหุ่ง ดูเนื้อ ปลาเข็งนี่แบบว่า หน่อไม้อะ เนี่ย แซ่บพี่น้อง ข้าวมื้อเนี่ย